ยแบบฝึกหัดหน้าที่ห้า ตรงนี้นะ หน้าที่ห้า ซึ่งครูทำกราฟิกแยกมาแล้ว ก็คือหน้าที่ห้านะ เปิดยัง เปิดยัง
เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว
โอเค
เปิดแล้วครับ
คราวนี้เนี่ย ดูนะ อุ้ย ซ่อนที อักษรไขว้ ก็คือ อ้าว มาสิฮะ คำแรกที่เขาเฉลยก็คือ โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเร็ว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 คำที่หนึ่ง อะไรนะ เทนนิสป่ะ คำที่สอง เทควันโด คำที่สาม จิมนาสติก คำที่สี่ soccer คำที่ห้า บาสเกตบอล คำที่หก swimming คำที่เจ็ด running โห เร็วมาก เดี๋ยวเอาใหม่ ขออนุญาตย้อน คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรนะ คำที่หนึ่งอ่านว่า อ่านว่าอะไร คำที่หนึ่ง
เทนนิส
tennis โอเค คำที่สอง อ้าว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 เฮ้ย อ่านว่าอะไร คำที่สอง
เทควันโดครับครู
เทควันโด อืม คำที่สาม อ่านว่าอะไร
ต้องคิดก่อนครับ
ครับ เชิญฮะ
รันนิ่งหรือเปล่า
Run running ดีมาก คำที่สี่ ตรงนี้นะ คำล่างสุดเนี่ย อ่านว่าอะไร ช่วย คำที่สี่คืองี้หนู คำที่สี่เนี่ย
ยิมนาสติก
อ่า ยิมนาสติก ซึ่ง ซึ่งโอเค จากเท่าที่ครูเคยสอนเนี่ย ขยายหน่อย ขยายหน่อยลูก ขยายหน่อย นี่แน่ นี่คำว่าจิมนาสติกเนี่ยอ่ะครูจะเขียนตัวเทียบให้นะเร็วๆ J ที่เราจะรู้ว่าจอ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย A สระ R S สอเสือ ตอเต่า สระอี เขียนได้ด้วยเว้ย คอควาย S เป็นสอเสือการันเนาะ ส่วนตัวนี้เนี่ย ตัวที่หนึ่งเนี่ยไอตัว Y เนี่ย ตัว Y เนี่ยมันเป็นกึ่งสระหนู ครูก็เขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่ไม่ได้มีวิธี ไม่ได้มีวิธีที่จะจำอ่ะ ไม่ได้มีวิธี ไม่ได้มีใครนะ ไม่เคลียร์ ก็ทำไปก่อนแบบนี้นะ จริงๆเพราะตัว Y ปกติมันเป็นสระ R ยอยักษ์อย่างเงี้ย ใช่ป่ะ มันไม่ได้อ่านว่า gymnastic ซะหน่อยนึกออกป่ะ มันเป็นกึ่งสระน่ะ อืม ก็ประมาณนี้ อืม ยิมนาสติก จิมนะฮะ ไม่ใช่ยิม เพราะว่าคนไทยขี้เพี้ยนน้อย ต่อไปคำที่ห้า คำที่ห้า อืม อ่านว่าอะไร คำที่ห้าตรงนี้ เห็นมา
ซ็อกเกอร์
soccer ดีมาก คำที่หก คำที่หก
บาสเกตบอล
basketball คำที่เจ็ด
สวิมมิ่ง
swimming อืม แล้วก็ เออ ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ย เออ ประโยคข้างบนเนี่ย การพูด <laughs> ยังยังยังไม่ต้องพูดก็ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเรียกว่า เดี๋ยวจะสับสนซะเปล่าๆ ไม่ต้องพูดบ้างก็ได้บางอย่างอ่ะ อืม ก็ ถ้าจะแปลเนี่ย อืม ถ้าเอาไปเอาประโยคล่างแล้วกัน ประโยคล่างเนี่ย เขาบอกว่า เขาบอกว่า ถ้าแปลเนี่ยก็คือฉัน I คือฉัน คำต่อมา can แปลว่าอะไร รู้พอรู้ป่ะ can สามารถ หาคำได้ทั้งหมด เจ็ดคำ อืม ฉันสามารถหาคำได้ทั้งหมดเจ็ดคำ และก็เขียน แล้วก็เขียนคำที่เจอในอักษรไขว้อะลงมาใน ตรงนี้ แค่นี้ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยดับดับ มาดูหน้าที่หกนะ หน้าที่หกเนี่ย เออสิ่งหนึ่งที่จะเห็น ก็คือ ชื่อคน เอาง่ายๆหนู หนูดูดิ หน้าที่หกหนูจะเห็น เออ คน ต่าง กำลังเล่นกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ป่ะ สองคนนี้ไอ้นี่ชื่อนี่ไอ้นี่ชื่อนั่นไอ้นี่ชื่อนู่นไอ้นี่ชื่อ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 นี่ ซึ่งครูยังจะไม่อ่านให้ฟัง เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านท้ายคาบ แต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่มันบอกตรงนี้ก็คือ สิ่งหน้านี้ทำอย่างไร หน้านี้ทำอย่างไร ทำอย่างนี้หนู หน้านี้เนี่ย ตรงนี้คือคำถาม ไม่ต้องบอกก็รู้ เพราะมีเครื่องหมาย question mark หรือเครื่องหมายงงของหนูหนู นี่คือเครื่องหมายคำถาม ส่วนที่หนึ่งถึงหกตรงเนี้ย หนึ่งถึงหกตรงเนี้ย ไอ้ที่ครูขีดสีสีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ย มันเป็นชื่อคน มันเป็นชื่อคน <coughs> ดังนั้นเนี่ย มันเป็นชื่อคน หนูก็ดูว่าใครชอบเล่น แล้วก็เนี่ย แล้วก็แต่ละข้อทุกข้อ เติมคำว่าไลค์ ทุกข้อ อุ้ย อ้าว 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 ลบ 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 แล้วก็เอากีฬา เอากีฬาที่คนเหล่านี้เล่นมา มาเติม แค่นั้นเอง หน้านี้ทำแป๊บเดียวนะ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เติม กีฬาที่เขาเล่นน่ะ ขอเปลี่ยนสีดีกว่า สี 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 ฟ้าไม่เอา สี แดงแล้วกัน สีแดงตรงนี้คือสิ่งที่หนูต้องเติม สีแดงหนูต้องเติมกีฬาที่พวกเขากำลังเล่น เติมมาก่อน แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ตรงนี้ครูว่าใช้เวลาสักแบบ สองนาทีก็เหลือแล้วอะเดี๋ยวเก้าโมง ห้าสิบ เดี๋ยวมาต่อ อุ้ย หยุดเทปก่อน เอา แต่สิ่งที่หน้านี้มันวัดคือรู้ป่ะ หน้าเนี้ยมันวัดเรื่องการสะกดกีฬาไง คือจริงๆอ่ะ หนูจะ หนูจะเปิด อ่ะ ถ้าสมมติหนูจำไม่ได้เนี่ย หนูก็ไปเปิดหนังสือใช่ป่ะ แต่เขาหน้าเนี้ยเหมือนเขา เขาเรียกว่าอะไร เขาต้องการทดสอบอะ ว่า เฮ้ย เรียนนี้จำได้เปล่านี้ อะไรอย่างนี้ เออ เนี่ยจริงๆก็คืออันนี้แหละ ก็คือเอานี้มาตอบ ถ้าหนูสะกดคำได้ มันก็ดีไง จะได้จำศัพท์ได้ ได้ฝึกการเขียน ได้ฝึกสะกดคำ จริงกีฬาเนี่ย มัน มันพอฝึกสะกดคำเองได้ อืม เขาไม่ได้ให้คำศัพท์มาไง สิบแปดนาทีแล้ว ลองฝึกสะกดคำมาหนู เขียนผิดไม่เป็นไร หนูเขียนผิด หนูก็ใช้วิธีไหนอะ ขีดฆ่าก็ได้ ครูไม่ว่าหรอก อืม อย่างอะไรเนี่ย ก็ดูชื่ออะ อ่ะ สำหรับคนที่ทำไม่ถูก ฟังนะครับ อย่างคนนี้ ไอชื่อนี้กับชื่อนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง ชอบ ปิงปอง ข้อหนึ่งก็ทำอย่างนี้ ไอ้นี่กับไอ้นี่ ไลค์ กดไลค์ ไลค์แปลว่าชอบ อ้าว เฮ้ย ไลค์แปลว่าชอบ นายหนึ่งกับนายสอง ชอบ พิงพอง แค่นี้เอง นี่มันต้องมีขีดป่ะ ไม่แน่ใจ แค่นี้เอง เพราะว่าอะไร สิ่งที่เขาต้องการหน้านี้คือการสะกดคำไง พิง อุ้ย พิง เอ็น จี งองู พี พอพาน สระอ เอ็น จี งองู เห็นปะ เอ็น จี เจอซ้ำๆ เอ็น จี ก็งองูไง เอ็น จี ก็คืององูไง เจอซ้ำๆ เจอให้บ่อย อ้าว เก้าโมงห้าสิบ เป็นไงบ้างทุกคน พอไหวเปล่า ทำถึงข้อไหนแล้วอะ
ข้อสามครับ ข้อสาม
อ่าโอเค ให้เวลาต่อให้เวลาต่อหน่อย ถึงข้อห้าแล้วบอกด้วยเดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวครูขอดูข้อสี่ สามเออหนูแล้วข้อแล้วแล้วข้อห้าหายไปไหนก็หนังสือผิดบ้างอะนะ ข้อสามแล้วก็มีข้อสี่แล้วก็ข้อหกข้อห้าไม่มี แล้วกีฬามีกี่อย่างอะ หนึ่งสองสามสี่ห้า A E I O U ข้อหกคือข้อห้านะ ก็คือข้อห้า เดี๋ยวครูขอดูข้อสี่ก่อน ข้อสี่ ข้อสี่ชื่ออะไรอ่ะ ข้อสี่สะกดตรงตัว ข้อห้าไม่ยาก ว่ายน้ำเจอบ่อย เนี่ยหนังสือก็ทำมาดี มันแบบเขาเรียกว่า มีเอฟเฟกต์ให้ให้ดูด้วย ดีออก เฉลย
ผมเสร็จแล้ว
ครับ อืมเฉลยก็ตามนี้ตามภาพนะ มากลับมาแชร์หน้าจออีกครั้งหนึ่งปึ๊บ อ่ะเฉลย ข้อหนึ่งข้อหนึ่งเนี่ย เมื่อดูดูภาพเนี่ยคนสองคนเนี้ยมันอยู่ในภาพนี้ใช่ปะ ซึ่งในภาพนี้เนี่ยเขากำลังเล่นปิงปอง แปลว่าสองคนเนี้ยชอบเล่น ปิงปอง โอเคนะ ภาพที่สอง คนชื่อเนี้ย กำลังไอเนี้ยฉีกแข้งฉีกขาแล้วก็มีเส้นๆเนี่ย แสดงว่าคนเนี้ยเขา ชอบเล่นยิมนาสติก แล้วก็อันที่สาม มีชื่อคนถึงสี่คน การเขียนเนี่ย การเขียนเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ เขียนวิธีนี้หนู เขาจะเขียนเป็นชื่อคนที่หนึ่งเครื่องหมาย ลูกน้ำคนที่สองเครื่องหมายลูกน้ำคนที่สาม คนที่สาม คนที่สามและคนที่สี่เชื่อมด้วยคำว่า and and ตัวเนี้ยแปลว่าอะไร and แปลว่า และ and แปลว่าและ หนึ่งสองสามและสี่ ชอบที่จะ เล่น แบดมินตันก็ตามภาพนะ ต่อไป ภาพที่ห้าเอ้ยภาพที่สี่ ภาพที่สี่คือสองคนเนี้ย ชอบเล่น เทควันโด <coughs> คนที่ห้า เอ้ย ภาพสุดท้ายหนู ภาพสุดท้ายหนู คือ คนเนี้ย กำลัง ชอบชอบอะไร ชอบว่ายน้ำ ชอบว่ายน้ำ แค่นี้เอง หน้านี้ อืม คลิปนี้สิบห้านาที แล้วก็หยุดก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า